ทั้งคู่ขยับเข้าหาครับ เสียมเตะขวาครับบองขยับเข้าหาโอ้เสียมถีบเจอกระจับครับ ฟ้องกรรมการครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับชกต่อนะครับ บองขยับเข้าหาครับ บอง ขยับเข้ามาครับเตะขวาครับ ไม่มีอะไรครับ บองขยับเข้าหาครับ บองขยับเข้าหา บองขยับเข้าหาฟันศอกขวาครับไม่โดนครับ เสียมหลบทันครับ บองยังขยับเข้าหาฟันศอกขวาไม่โดนครับเจอศอกซ้ายสวน เรียบร้อยเลยครับ บองนอนนิ่งเลยครับโอ้กรรมการต้องเอามือพลิกครับดูนะครับฟันศอกซ้ายเสียม บองล่วงไป นอนกองอเยาะเลยครับ ดูนะครับโอ้นอน เรียบร้อยเลยครับ บองเจอซ้ายสวนครับ เจอซ้ายสวนครับโอ้